สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนล คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนล ก็สิมาให้แนวทางของฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ สำหรับฮานอยของเฮาหมู่ว่านนี่ก็ถือว่าหลุดเนาะค่ะ มื้อนี้เอาใหม่เนาะค่ะ สำหรับเลขมันก็มีมือเข้ามือหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ทางช่องของเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทางช่องของเฮาก็ให้ไว้เพื่อ เป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้พิเศษ วิ่งเด่นก็สิมี4กับ7ค่ะจับคู่ก็สิมี4 7 4 8 4 9 7 8 7 9 8 9 3ตัวก็สิมี0 4 7 8 7 9นี่ล่ะค่ะคือ พิเศษเฮา สำหรับปกติ ก็สิเด่นสิวิ่ง0กับ3ค่ะ จับคู่ก็สิมี03 04 05 34 35 45 3ตัวก็สิมี403 035นี่แหละค่ะคือปกติของเฮา สำหรับ VIP วิ่งเด่น กะ2กับ5เนาะค่ะ จับคู่ก็สิมี23 25 26 35 36 56สำหรับ3ตัวก็สิมี825 936นี่แหละค่ะคือฮานอยของเฮามื้อนี้ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แล้วก็ให้เบิ่งไว้ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ทางช่องของเฮาก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่ให้แนวทาง ของฮานอยมาให้กับทางช่องของเฮาเป็นสื่อกลางให้ FC ได้เบิ่งได้ตามกันเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เอาไว้มื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ